สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกแล้วน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับผม กับวันที่31พฤษภาคม2565นะครับ ก็เมื่อวานเพิ่งจะลงคลิปเป็นวันแรกนะฮะ <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมที่ติดตามเนาะนะครับเลขอาจจะไม่เข้าที่ยังไม่ลงตัวนะครับแต่ถ้าใครพร้อมจะดูวันที่31พฤษภาคม2565แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับข้อมูลคลิปที่ผมลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะจ๊ะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นผลฮานอยพิเศษนะครับ233นะครับ21นะ เมื่อวานเนี่ยน่าจะหลุดนะฮะ ไม่เป็นไรครับเมื่อวานถือว่าเริ่มต้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนะฮะแต่ นะครับอาจจะถึงเส้นชัยก็ได้ <laughs> นะครับในส่วนต่อมาเป็นฮานอยชุดปกติครับ51235นะครับจากการวิเคราะห์ในหลุดแต่ถ้าใครเอาหลักร้อยที่ผมให้5ไปวิ่งนะฮะ ก็จะมานะครับวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับผม นะครับต่อมาฮะฮานอย VIP เมื่อวานออกอะไร07266จากการวิเคราะห์น่าจะหลุดนะครับ แล้วก็41902นะครับหลักร้อยให้4นะ ให้หลักตัวเด่นให้4นะครับหลักร้อยให้9นะน่าจะใช่นะครับเกือบเข้า3ตัวแล้วนะครับใครล่าก็เข้านะ ก็ไปสามารถไปดูผลย้อนหลังได้นะครับไปดูเลขที่ผมให้ไว้ย้อนหลังกันได้ อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุดมาจดกันไว้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับการจัดทำวิดีโอขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับหวยฮานอยเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยจ้า อ่ะเริ่มต้นที่ฮานอย VIP ก่อนเลยแล้วกันนะครับวันที่31นะครับพฤษภาคม2565ฮานอย VIP เนี่ยให้1นะครับผม นะเรามาดูตัวเน้นกัน13 12 16นะครับ นี่คือตัวรองเนาะแล้วก็ส่วนตัวกันเนี่ยจะเป็น23 24นะฮะ3ตัวมีอะไรกันเอ่ย013 012 016ครับผม ต่อมานะครับจะเป็นชุดฮานอยปกติกันเลยจ้า นะครับชุดฮานอยปกตินะครับวันที่31เดือนพฤษภาคม65ฮานอยปกติให้เด่น6นะครับให้6เม็ดเดียวนะเน้น66นะฮะ แล้วก็ 67 68 นะครับ ต่อมานะครับก็กัน 77 แล้วก็ 78 ครับผม 3 ตัวมีอะไรกันบ้างครับ 066 067 068 นะครับผม จบไปแล้วนะครับต่อมาเรามาดูอีกใบหนึ่งเป็นชุดฮานอยพิเศษกันนะครับ ชุดฮานอยพิเศษเนี่ยให้ 8 ครับ นะครับวันที่ 31 เมื่อวานเขียนวันที่ผิดอาจจะหลุดก็ได้ <laughs> ให้ 8 นะครับเน้น 82 86 85 ครับ ต่อมาก็จะเป็น 37 46 ครับผม 3 ตัวมีอะไรกันบ้างของฮานอยพิเศษ 982 986 985 นะครับ ต่อมาครับเป็นลาวสตาร์ชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับลาวสตาร์วันที่ 31 เช่นเคยนะครับให้ 5 นะฮะ 50 52 57 นะครับ แล้วก็ 64 65 3 ตัวนะครับ 850 852 857 นะครับ การวิเคราะห์นะครับวันนี้จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า